สวัสดีค่ะ popklin ค่ะ มาถึงคลิปเที่ยววันคริสต์มาสกันต่อนะคะ ก็กลับจากชลบุรีนะคะ ที่หนองรีนะคะ ก็มาที่ศรีราชานะคะ มาเดินเล่นห้างญี่ปุ่นนะคะ ก็เราก็มาประมาณ สองสาม ครั้งแล้วนะคะ ครั้งนี้น่าจะเป็นครั้งที่สี่นะคะ สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบหกนาที อ่า ยังไม่มืดเลยนะคะ ห้างเขาป่ามากเลยนะคะ เปิดไฟตั้งแต่ห้าโมงเย็นเลยนะคะ ประดับไฟเยอะมากเลยนะคะ สวยงามมากค่ะ ก็ popklin นะคะ ก็ไปหาเจอในเฟซนะคะว่ามีการประดับไฟประมาณ สองพัน กว่าดวงนะคะ ก็เลยต้องมาดูหน่อยนะคะ ว่าจะสวยงามเพียงใดนะคะ เท่าที่เห็นนะคะ ก็อลังการมากเลยนะคะ สวยงามค่ะ แต่เสียดายเราต้องมาตอนเย็นนะคะ ก็เลยไม่ได้ทานข้าวปั้นนะคะ ข้าวปั้น สิบเก้า บาทของเรานะคะ หมดแล้วนะคะ ไม่ว่าจะเป็นข้าวปั้นกล่องหรือข้าวปั้นอะไรนะคะ ก็หมดแล้วนะคะ มีเหลือแต่พวกแซลมอนนะคะ เราก็ไม่ค่อยชอบนะคะ กลับมาครั้งนี้นะคะ ก็ทั้งห้างนะคะ ก็เปลี่ยนแปลงไปเยอะนะคะ มีบันไดเลื่อนนะคะ ที่สามารถจะขึ้นมาชั้นสองได้เลยนะคะ พอขึ้นบันไดเลื่อนมาก็จะเจอตรงนี้เลยนะคะ เขาเรียกว่าจุดเช็คอินนะคะ ที่จะเห็นบ้านสไตล์ญี่ปุ่นญี่ปุ่นนะคะ แต่วันนี้นะคะ บ้านห้างญี่ปุ่นนะคะ สามารถที่จะนำประเพณีทางคริสเตียนนะคะ แบบว่าวันคริสต์มาสนะคะ มาไว้บนห้างญี่ปุ่นได้ด้วยนะคะ เป็นอะไรที่แปลกประทับใจนะคะ แบบว่า อืม มามิกกันได้ด้วยนะคะ ก็ป่ามากเลยนะคะ ติดไฟตั้ง สองพัน ดวงเลยนะคะ popklin นะคะ ก็เลยต้องมาชมสักหน่อยนะคะ มาดูความอลังการของไฟวันคริสต์มาสนะคะ จุดไคลแม็กซ์นะคะ จุดเช็คอินเลยนะคะ ก็คือต้นคริสต์มาสนะคะ ต้นคริสต์มาสนะคะ ที่สองต้นยักษ์หน้าห้างเลยนะคะ วันนี้นะคะ คนแบบว่าเยอะมากนะคะ ติดตามชมนะคะ ต้นคริสต์มาสนะคะ สองต้นยักษ์นะคะ เดี๋ยว popklin จะลงให้ชมนะคะ ตอนนี้นะคะ popklin นะคะ ก็พามาดูชั้นสองก่อนเลยนะคะ ตรงนี้นะคะ ก็เห็นไฟติดยาวขึ้นมาตั้งแต่ชั้นล่างเลยชั้นหนึ่งเลยนะคะ เราก็เลยต้องเดินขึ้นมาชมตรงนี้ก่อนนะคะ แบบว่าจุดไคลแม็กซ์นะคะ เราต้องไว้ที่หลังนะคะ เพราะว่ามันเยี่ยมยอดมากนะคะ แต่เรามาถ่ายตรงนี้ก่อนนะคะ ห้างนี้นะคะ ไม่ได้มีดีแค่ชั้นสองหรือต้นคริสต์มาสอย่างเดียวนะคะ ยังมีแบบว่าปลาคาร์ฟนะคะ สวยงามมากนะคะ มีจุดถ่ายรูปที่เป็นแบบญี่ปุ่นญี่ปุ่นนะคะ แบบเยอะมากเลยนะคะ ก็ปลาคาร์ฟนะคะ จากที่ popklin มาดูนะ ตอนนี้โตตัวใหญ่มากเลยนะคะ น่าจะไปต้มยำมากเลยนะคะ โอ๊ย ไม่ได้นะคะ มันเป็นสัตว์สวยงามนะคะ ตัวใหญ่มากเลยนะคะ มาดูรอบที่สี่เนี่ย ตัวใหญ่มาก ก็มีบริการด้วยนะคะ บริการแบบรับส่งด้วยนะคะ แบบใช้แบบว่ารถนักท่องเที่ยวนะคะ แบบว่ามารับส่งด้วยนะคะ เพราะว่าตอนนี้ทางห้างเขากำลังแบบว่าปรับปรุงนะคะ ก็เลยแบบว่า อ่า ปิดกั้นไว้ มันก็เดินไกลมากเลย เขาก็เลยมีรถรับส่งมาแบบว่าคอยรับคนไปเที่ยวห้างด้วยนะคะ